สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเอกอุบลรถสวยเช่นเคยครับ แน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับรถสวยๆคันนี้นะครับ Isuzu เจ้าตลาดยอดนิยมรุ่นในตำนานเลยนะครับ นั่นก็คือ ISUZU DRAGON POWER นะครับผมสวยงามเลยครับคันนี้ นำเสนอสิ่งสวยๆงามๆรถสวยๆงามๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับ ดูไปพร้อมๆกันใน EP นี้นะครับผม ไปที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ นี่คือ Isuzu Dragon Eye หรือว่า Dragon Power นั่นเองนะครับ เป็นตัว SX นะครับ SX Model Year ปี 2001 นะครับ นั่นก็คือ ได้ในส่วนของพวงมาลัย Power แท้โรงงานนะครับ เครื่องยนต์สุดประหยัดครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นเทอร์โบนะฮะ มีเทอร์โบแล้วนะครับ ถ้าเป็น Dragon นะครับผม แรงม้ายังคงอยู่ที่ 90 แรงม้าเช่นเคยนะครับ แต่ว่าได้ กำลังอัด อัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือในส่วนของเทอร์โบเพิ่มเติมขึ้นมาจากโรงงานนะครับผม model year ปี 2001 ครับ ปีไทยก็ปี 2544 นะครับผม ภายนอกสวยงามเลยครับ แน่นอนครับ คันนี้ ผมเก็บงานมาแล้วนะครับ นั่นก็คืองานสีนะฮะ สีสวยทั้งคันเลยนะครับผม สีเต็มนะครับ Dark Blue Dragon นะครับ น้ำเงินเข้มๆเลย ทะเบียนสวยด้วยนะครับผม ภายนอกสวยเลยครับ เก็บงานมาแล้ว แม็กไลเนอร์สวยนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักเลยเพราะว่าผมเบิกใหม่เลยนะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ตัวนี้เบิกใหม่เลยครับ ของใหม่เลยครับ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลย <laughs> สวยครับผม สวย สภาพ body บางๆนะครับ ถือว่าบางนะ ไม่หนานะครับคันนี้ไม่หนาบางๆเลย ไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในแผงประตูถือว่าสวยเนียนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ SX โรงงานก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับผม แดชบอร์ดภายในนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ช่องแอร์อยู่ครบนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้ก็เบิกใหม่แล้วนะครับ front ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ รองรับ USB ด้วยนะครับ มีช่อง USB ด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ครับ ชัดๆนะครับ รองรับบลูทูธด้วยนะครับ แผ่นไม่มีแล้วครับ แผ่น CD ทุกวันนี้ก็เริ่มหายากละ เทปไม่ต้องพูดถึงนะครับ เบาะสวยครับ เบิกหุ้มที่หุ้มมาให้ใหม่เลยนะครับ สวยๆเนียนๆดูดีครับภายในนะฮะ อันนี้ฝั่งคนนั่งนะครับ ไปต่อที่ฝั่งคนขับครับผม สวยครับ ใครหาใช้งานอยู่ คันนี้ไม่ผิดหวังเครื่องดีมากเลย ดูฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคนขับนะครับ แผงประตูก็สวยเนียนเช่นเคยนะครับ สะอาดมาก ข้อดีของกระจกหมุนก็คือเวลารถอายุเยอะๆ อย่างเช่นคันนี้เก่ามาเนี่ย มันก็ยังคงสามารถหมุนใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ข้อเสียของรถรุ่นเก่าๆก็คือมันจะพัง แล้วทีนี้การซ่อม service แต่ละทีเนี่ยอะไหล่แพงมาก หายากด้วยนะฮะอะไหล่แต่ละตัว แต่ว่าถ้าได้เป็นรุ่น SX แบบนี้มือหมุนแบบนี้ถือว่าโอเคเลยครับผม นี่ครับฝั่งคนนั่งพวงมาลัยสวยนะครับ สวยเนียนยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับผม มีนิดเดียวครับร่องรอยการใช้งานนิดเดียวแต่ว่าไม่ฉีกขาดนะฮะ นี่ฮะ โลโก้ Isuzu สวยนะครับ คันเกียร์สวยเลย เป็นเบรกมือกลางแล้วด้วยนะครับ เบรกมือกลางแล้วก็จะมีที่วางแก้ว2ใบนะครับ แล้วก็ ช่องวางของทั่วไปนะฮะ แดชบอร์ดด้านหน้านะครับ เล่มพร้อมนะครับ ตามสไตล์รถยุค 90 ครับ ต้องมีเก๊ะใส่ของ <laughs> ต้องมีนะฮะ เก๊ะวางของด้านหน้านะครับผม เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 300,000 นะครับ 308,381 กิโลนะฮะ รถปี 2544 ปัจจุบันนี้ปี 2565 รถ 21 ปีแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมคำนวณกดเครื่องคิดเลขคำนวณดูแล้วรถ 21 ปีวิ่งแค่ 300,000 เองเหรอ ถือว่าวิ่งน้อยนะฮะ ตกปีละ 14,000 กว่าๆตีไป 15,000 เอา รถปีหนึ่งวิ่ง 15,000 ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ วิ่งน้อยมาก 15,000 รถผม รถใช้งานส่วนตัวของผมเนี่ย ปีหนึ่งผมวิ่งเกือบ 30,000 โลเลย แต่คันนี้วิ่งแค่ 15,000 ถือว่าวิ่งน้อยครับ ไม่แค่ 300,000 รถปี 44 โอเคครับ นี่คือในส่วนของภายในนะครับผม สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะครับ ส่วนฝาถังน้ำมันก็เปิดด้านข้างตรงนี้นะฮะ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้เติม B7 นะฮะ B10 ไม่แนะนำมันอืด <laughs> โอเคครับผม ภายนอกอีกทีหนึ่ง สวยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องกัน อ๋อ ลืมแจ้งไป ผมเป็นอะไรกับแม็กลายนี้เนาะ ผมชอบเป็นแม็ก ของ Isuzu โรงงานนะครับ แม็กเดิมของ X Series โฉมปัจจุบันเลยนะฮะ X Series โฉมปี 2020 21 22 ใช้ลายนี้นะฮะ เอามาใส่กับ Dragon Power นี่ลงตัวเลยครับผม สวยครับสวย ไปดูห้องเครื่องกัน ร้อนนิดนึงนะครับ โอ้ คนเดียวถ่ายเทคเดียวเหมือนเดิมครับ ไม่มีตัดต่อ ห้องเครื่องสวยนะครับ อุ้ยร้อนร้อนร้อน แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตค้ำฝากระโปรง โอเคครับผม ห้องเครื่องสวยนะครับ สวยเลยแหละ ดูเพจก่อนเลยนะครับอันดับแรก เพจเดิมด้วยนะครับ หมุดเดิมนะครับ หมุดเดิมจะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะฮะ ไม่เคยยิงใหม่ เอามือจกจก โอ้ มีที่จกไหม ติดหม้อน้ำล้วงไม่ได้ <laughs> สังเกตง่ายๆครับ มันหมุดเดิมมันก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วจะมีสีดำๆโรงงานแต้มไว้อยู่ นะครับ แต่ถ้าจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆหน่อยก็หมุดดำเลยนะครับ แล้วก็จะมีสีแต้มอีกทีนึงน่าจะเป็นสีชมพูอะไรประมาณนี้ครับ บ่งบอกว่านี่คือเพจเดิม คานหน้าก็ต้องเดิมแน่นอน นะครับ ถ้าเพจเดิมนะฮะ ภายใน ห้องเครื่อง นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ช้าๆชัดๆเลย ฝากระโปรงก็แกะแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคลียร์สีมาให้แล้วทั้งคันเลยนะครับคันนี้ แต่ว่ารถได้เดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆเลย แห้งๆอยู่นะครับ ไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับ 2.5 เทอร์โบ นี่ครับ ห้องเครื่องสวย และที่สำคัญคันนี้นะฮะ เครื่องดีมากครับ เครื่องดี แอร์นี่เย็น เย็นแบบเย็นฉ่ำเลยอะตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะฮะ แดดเปรี้ยงๆนะฮะ ผมขับมาเนี่ย โอ้โห สู้แดดเฉยเลยอะ นี่คือในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม โอเคครับ เล่มพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษี 65 เดือนเมษายนนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องต่อ เสียงเครื่องก็นิ่มนะครับ ค่อนข้างเงียบเลยแหละ ตามสไตล์ Isuzu สตาร์ททีเดียวติด เปิดแอร์ซะหน่อย ฉ่ำจริงๆนะครับ เปิดแป๊บเดียวก็เย็นด้วยที่สำคัญ เครื่องเล่นนี่ใช้งานได้ปกตินะฮะ ถ้า test ก็น่าจะเป็นวิทยุนะฮะ วิทยุใช้ได้เพราะว่าบลูทูธผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะฮะ แล้วก็ USB เสียบตรงนี้ไม่ได้ถือมานะฮะ โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับผม ของใหม่เลยเพราะว่าเบิกมาใหม่เลย เลขไมล์อย่างที่แจ้งไปเนาะ 308,000 กว่าโล รถ 21 ปี ตกปีละ 15,000 เอาตีคร่าวๆไป 14,000 กว่าๆผมบวกให้เป็น 15,000 ไปเลย นะฮะ เอกสารครบนะครับ เล่มพร้อมโอนนะฮะ เล่มพร้อมเลยปี 44 ไปฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับผม เงียบเดินเรียบน้ำไม่ดันนะฮะ ไม่มีอายไม่มีควันนะครับผม ไม่อายไม่ควันนะฮะ เครื่องดีมากหม้อน้ำไม่กล้าเปิดครับเพราะผมเพิ่งขับมาค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ ฟังเสียงกัน เครื่องนิ่มๆครับผม หนึ่งการวัดอีกทีหนึ่ง ชัดๆครับไม่อายไม่พ่นไม่ดันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เครื่องดีมาก โอเคครับ นี่คือ Isuzu Dragon Power นะครับ SX Power แท้โรงงาน 2005 Turbo ปี 2001 นะครับปีไทยก็ปี 2544 นะฮะ สวยงามครับผม ไม่ได้เอากันสั่นมาอาจจะสะเทือนไปบ้างขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ในการรับชมนะฮะท่านใดสนใจครับผมทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึง ร้อนมาก คลิปเลย ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูรถจริงได้นะครับที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในตัวเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานีเลยนะครับผมใกล้ๆกับสนามบินนานาชาตินะครับท่านใดอยู่ต่างจังหวัดสะดวกเดินทางแบบไหนนะครับ นัดได้เลยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยพิกัดใกล้ใกล้ทุกสถานที่ครับผมไม่ว่าจะเป็นสนามบินนะครับบขส.นะฮะ สถานที่สำคัญต่างๆใกล้มากเอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเข้า Google นะครับ พิมพ์เอกอุบลรถสวยนะครับจะมี Google Map นำทางมาถึงเลยทันทีนะครับผมแต่ขออภัยขออนุญาตนะครับให้นัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเผื่อเวลาตรงกันอยู่ไม่อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดราคาเลยสนนราคาคันนี้นะครับ ราคา SX Power คันนี้ เปิดที่ 159,000 บาทนะครับผม 159,000 บาทพร้อมโอนกรรมสิทธิ์เข้าชื่อให้ทันทีนะครับ 159,000 บาทโอนให้ทันทีนะครับผม เงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่มีผ่อนนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์น่าจะไม่จัดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เงินสดครับผม 159,000 บาท สนใจโทรหาผมได้เลย 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมไกลๆมีบริการจัดส่งนะครับไกลๆมีบริการจัดส่งค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับผมโทรคุยกันได้ครับ 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับช่องทางติดต่อหลายช่องทางนะครับผม YouTube Channel ช่องนี้เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีคันใหม่คันหน้าคันสวยๆรถสวยๆเอามารีวิวให้ดูให้ชมกันอีกนะครับผม Facebook เอกอุบลรถสวย รถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ID Line 0942811331 โทรศัพท์ก็ 0942811331 โอเค สวยงามมากคันนี้ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ รอเจ้าของใหม่อยู่รถเก็บงานให้แล้วนะครับสวยงามพร้อมใช้งานซื้อไปไม่ต้องซ่อมครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะครับผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ แม็กไลเนอร์ก็เบิกใหม่นะฮะฟิล์มติดให้ใหม่ด้วยนะฮะ พูดง่ายๆรถเก็บงานรถบิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมหล่อพร้อมลุยเลย นะครับผม สวยครับทะเบียนก็สวยนะ <laughs> โอเคครับผมอย่าลืมครับโทรหาผมนะครับถ้าไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าคันหน้าสำหรับคันนี้คลิปนี้ EP นี้ขอบคุณที่ติดตามการรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ